ลูกอะไรครับหลวงพ่อ เป็นอิฐอะไรครับ
มันเป็นหินโมกุล
หินโมกุล ได้มาจากไหนครับผม
ได้มาจากลพบุรี
ลพบุรี อันนี้ไม่ต้องไปอัญเชิญหรือว่าไงครับ หรือคนมาให้
ไม่ได้เจอนะซื้อมา
อ๋อ อันนี้ซื้อมานะครับ ครับ มาประดับสวน ที่สำนัก
อะไร อะไร หลอก อะไร หลอก
ก็ระหว่างมาวันนี้ก็ มีการตกแต่งสถานที่ อันนี้หลวงพ่อได้บอกว่าเป็นหินโมกุล และที่เห็นตามใต้ต้นไม้ตามข้างๆนี่ใช่เหล็กไหลไหมครับ
มันเป็นรังเหล็กไหล
รางเหล็กไหล
รัง
รังเหล็กไหล
เหล็กไหลมันเหมือนปลวกอ่ะ
อ๋อครับ
มันเหมือนปลวกอ่ะมันเป็นรัง
ครับ
แล้วก็ตัวเหล็กก็อยู่ข้างในรังอย่างเงี้ยเปรียบเหมือนปลวกอ่ะ
ครับ
ปลวกต้องทำรังแล้วยื่นออกมาเหมือนกัน
อ๋อ ผมมาประมาณครึ่งเดือนที่แล้วนะ หรือ 3 อาทิตย์ได้ ไม่รู้อุปทานหรือเปล่าดูในถุงที่หลวงพ่อให้ไปที่ยังไม่มารับไป รู้สึกเหมือนจะใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง <laughs> เมื่อเช้าดู เหล็กไหลเงินยวงก็ใหญ่ได้ ทุกชนิดใหญ่ได้หมด แต่รู้สึกใหญ่ขึ้นจริงๆ พวกนี้เป็น ลังเหล็กไหล หลวงพ่อท่านบอกว่าเหมือนลังปลวกนะครับ มีประดับประดาอยู่ที่สวน เต็มไปหมด
เดี๋ยว
ตัวเก่า มันสู่ตัวเก่า
ดึงออกเลยดึงออกเลย
อ๋ออาจจะเป็นหมี่ด้วย
เอาอันนี้ออกอันนี้ออก
ลองด้วยลูกยางล้อยางเก่า
วางไป
เชือกเอาได้อะไรเชือก